ใสสวยเลยครับนี่ เห็นไหมครับระหว่างช่องใบไม้เนี่ย เห็น ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผม เมื่อกี้ผมเดินมาเจอปลาช่อนอาบแดดน้องเปิดอาบแดดเป็นยังไงอาบแดดอยู่ตรงไหนอยู่หน้าสวนนี่แหละครับเดี๋ยว ไม่รู้อยู่หรือเปล่าครับผมเดินไปเอาปืนมาแล้วก็เลย จะถ่ายให้ดูครับกำลังจะย่องดูมาดูกันครับ นี่ครับ เตรียมปืนมาแล้วพี่น้อง เดินมาเห็นครับผม เดินมากำลังจะมาลงคลิปครับมานั่งลงคลิป ที่ผมลงมองเมื่อเช้านะครับ เดินเดินมายืนยืนปุ๊บผมเห็น ไม่รู้อยู่หรือเปล่าครับตื่นเป็ดไปแล้วมั้งเห็นเป็ดเดินมาแถวนี้เอง โอ้อยู่ครับอยู่ครับพี่น้อง นี่ซูมให้ดูนะครับ ใสสวยเลยครับนี่ เห็นไหมครับระหว่างช่องใบไม้เนี่ย เห็นไหมครับ โฟกัสไม่ได้นี่ ใสสวยเลยครับมันเหมือนจะเห็นผมแล้ว เอาเดี๋ยวไปประกอบกล้องประกอบปืนก่อนพี่น้อง โอ้ตื่นเต้นดีครับ แอบเห็นแอบเจอ เดี๋ยวประกอบกล้องมาครับ ประกอบเรียบร้อยครับตึงยางแล้วโอ้โห เป็ดมาใกล้แท้ มาพี่น้องมาลุ้นกันครับ จะได้ลั่นไหม หรือได้ลั่นแล้วจะถูกไหม ผมเดินมาเห็นพอดีครับ แดดมันส่อง ต้องลุ้นพี่น้อง กลัวมันจะเห็นผมก่อนแล้วมั้งเมื่อกี้นะ อ้าวหายแล้วครับ โอ้อยู่ครับ เฮ้ยอะไรอะ มันอยู่ครับ อ้าว รอลุ้นครับ มาลุ้นกันครับปุ๊บ โอ้โห นึกว่ารุดครับ ปลาหันหลังให้ด้วยซ้ำครับ โอ้ใสสวยเลยเนาะ นี่ไม่ติดไม้ครับ แต่ติดเถาวัลย์หน่อยครับ ติดเถาวัลย์ครับ ลูกดอกติดเถาวัลย์ ปึ๊บปึ๊บ ปลาอาบแดดครับปลาอาบแดด โอ้ดอกนี้เป็นลูกดอกแม่นด้วยครับ ตามเป้าเลยครับตามเป้า ใสสวยครับ ใสดูอ้วนมากครับผม หนึ่งแต้มครับผม จัดไปครับเบาๆหน้าสวนปลาอาบแดด รอติดตามครับจะได้ลั่นตรงไหนอีกไหม ได้ยินเสียงไล่ปลาเล็กอยู่ มันจะเป็นปลาช่อนนะ แถวๆนี้แหละ จะนั่งรอดูสักหน่อย เห็นปลากระสูบครับ ปลากระสูบใสสวยจะยิงโดนก่อน โดนครับโดน ปลาสูดครับปลาสูด ปึ๊บปึ๊บ มาอยู่ครับ อยู่ครับ ติดไม้ โดนกลางลำเลยครับ นะ ลองติดไม้ครับเดี๋ยวโอ้เชือกมันจะขาดหรือเปล่า เดี๋ยวแป๊บนึงครับผม มาพี่น้องหาทางลงก่อนครับ โอ้จะรกหน่อย อยู่ไหมเนาะ อยู่ครับ แต่ว่ามันเหมือนเชือกจะขาด ไม่ใช่เชือกขาดไอ ปลาครับเนื้อปลามันจะขาดออกจากเชือกนะ ทางลงก่อนครับ ดีนะครับตรงนี้มันเป็นผักไอ ตื้นๆครับ รอยตีนแมคโคร ตื้นประมาณเมตรหนึ่งครับหลังจากนั้นดิ่งลึกไปเลยครับตรงนี้ ใจเย็นใจเย็น นี่ครับ ตามเป้าโอ้ยเกือบขาดแล้วพี่น้องนิดเดียว นี่ครับตามเป้า โอเคครับ เดี๋ยวปลดปลาก่อนครับพี่น้อง น่าจะเกี่ยวรากไม้อยู่แล้วมั้งครับนี่ ปลดไม้ครับเอาปลดปลาก่อนครับ เรียบร้อยครับ ปลาช่อนยังไม่ตายครับอยู่ในนี้แหละ ไปก่อน2 แต้มครับปลาช่อนยังไม่ตายครับ หาเรื่อยๆครับ นี่ก็รอดตัวแล้วครับกับข้าวมื้อนี้แต่ว่ารอรุ่นเผื่อจะได้อีกสักตัวพี่น้อง หาเลาะอยู่แถวๆหน้าสวนนี่แหละครับ เอาละครับเดินมายืนในบ่อในสวนพี่น้องโอ้ มีปลาช่อนอยู่ ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ ได้ยินเสียงมันบุ้มบั้มบุ้มบั้มอยู่ก็เลยว่า ยืนดูครับเห็นพอดีเลยพี่น้อง อยู่ให้ไหม อยู่ครับ อยู่ครับ เหมือนปลาจะเยอะนะปีนี้เพราะว่าน้ำมันท่วม เรียบร้อยครับหันหัวมาหาเราครับ หันหัวมาหาเราก็โดนช่วงปลายหลังพอดีครับ เดี๋ยวนะครับจับให้ดูก่อน ใช้รองครับรองจากตัวแรก นี่ครับหันหัวมาหาเราอย่างนี้ครับ3 แต้มแล้วครับพี่น้อง3 แต้มครับ ปลดปลาก่อนครับจะให้ดู บ่อน้ำใสของผมนี่แหละ นะเก็บปลามาแล้วครับ เก็บปลาเก็บเชือกเก็บลูกดอกมาพร้อม ลูกดอกแม่นๆที่ผมยิงวันก่อนนะครับแม่นจริงครับ ยิง3 นัด3 รอบไม่มีพลาดครับ เก็บ3 แต้มแล้วครับผม ก็นี่ครับเป็นบ่อนี่เลย บ่อที่ผมขุดตอนน้ำจะใสมากครับเป็นสระ5 ดาวสมัยแต่ก่อน แต่ปีนี้ครับน้ำท่วมที่ผมขุดท่อไว้ตรงนั้นเข้าแล้วก็ไหลราดไปช่องตรงนี้ เลยคิดว่าปลาน่าจะเยอะครับเพราะว่าได้ยินเสียงเขาไล่ ปลาเล็กปลาน้อยบึ้มบั้มบึ้มบั้มนะครับแต่คงไซส์ไม่ใหญ่ครับ จะมีไซส์ประมาณนี้เหลืออยู่บ้างแหละ ก็ดีเลยพี่น้องเดินมาเมื่อกี้ยืนอยู่นู่นกำลังไล่อยู่ เอาเดี๋ยวพักกินข้าวเที่ยงก่อนครับ ถ้ามีแรงก็อาจจะเล่นต่อครับ ถ้าติดธุระอะไรก็อาจจะได้แค่3แต้มเดี๋ยวรอลุ้นกันพี่น้องเดี๋ยว กินข้าวเที่ยงก่อนครับผม ถ้าปลายังไม่ตายเดี๋ยวเอาไปแช่เลี้ยงไว้ก่อนครับ เก็บ3แต้มแล้วครับ3แต้มแล้ว รอติดตามครับเดี๋ยวกินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้อง กินข้าวเสร็จเดินมาดูแถวนี้หน่อยพี่น้อง ดูปลามัน พอแสงมันสะท้อนมาแล้วพอมองเห็นอยู่ เผื่อมีขึ้นอยู่แถวๆนี้ เดี๋ยวรอแถวนี้สักหน่อยหนึ่ง เป็นปลาช่อนตัวเล็ก ตัวเล็กพี่น้องจะยิงโดนไหมหรอ เงียบกริบ เงียบกริบเลยครับ โอ้ตึงมาก โอ้โหติดเอ้า ติดพี่น้องติด ติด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  ไปดูกันครับ เอ้านึกว่าไม่โดนครับปลาตัวนิดเดียว ไหนอะ เอาโดนพี่น้อง อะไรจะแม่นปานนั้นครับ โอ้ เป๊ะเลยตำแหน่ง ดูครับ ปลาขึ้นหัวไปอย่างนี้แหละเมื่อกี้นี่ นี่ครับขึ้นอยู่ประมาณเฉียงอย่างนี้แหละ ป๊าด ไม่อยากจะเชื่อว่าจะโดน <laughs> เงียบกริบดึงไม่ขึ้นเฉยๆถ้ามาดิ้นนี่ไม่คิดว่าโดนนะครับ ป๊าด เอาครึ้มแล้ว นะพี่น้องสี่แต้มแค่นี้แหละครึ้มแล้วครับกินข้าวกลับมาก็ สรุปแล้วผมก็ยิงอยู่แถวนี้แหละครับสี่แต้ม ตรงนั้นก็เป็นตัวแรกอยู่นู่น ปลากระสูบอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตัวที่สามอยู่ที่บ่อนู่นครับว่าจะไปดูทางนู้นเลยได้ทางนู้น เสร็จกินข้าวมา ว่าจะดูตรงนี้ปั๊บมองมาเห็นตรงนี้พอดี ดูครับตัวแค่นี้ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวไปดูปลากันก่อนครับสีแต้มนี้ประมาณไหนโอ้โหเดี๋ยวปลดปลานี่ครับ ดึกดึก ตัวสุดท้าย มาพี่น้องนี่ผลงานครับปืดสี่แต้ม สี่แต้มนะครับผม ตัวแรก ตัวสองตัวสามตัวที่สี่ นะครับผมเปิดผลงานเป็นที่น่าพอใจครับวันนี้ สี่แต้มพี่น้อง เห็นแม่ กินข้าวเมื่อกี้บอกได้ปลาช่อนสองตัวแม่บอกโอ้อยากกินต้มกับขมิ้นนะครับเปิด อ่ะก็นี่แหละครับได้สี่แต้มพี่น้อง ก็ใครสนใจปืนนะครับปืนยิงปลานี่ครับก็ ปืนสวยๆงามๆแบบนี้นะครับผมก็ติดต่อตาม Facebook และเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอเลยนะครับผม อ่ะคลิปนี้แค่นี้เลยครับ ก็เดี๋ยวอันนี้เอาไปทำกับข้าวนะครับให้แม่ให้พี่ชายช่วยกันทำ ส่วนผมเองก็ ทำนี่ทำนู่นในสวนต่อครับ